ครับ สวัสดีตอนเย็นครับ ฝนตกเมื่อวานฝนตก ประมาณตกตั้งแต่บ่ายสามถึงประมาณสองทุ่มครับ เพิ่งได้มาดูสวนครับ นี่เป็นมันในนานะครับนี่ต้นไม่ค่อยโตครับ แต่ว่าสดชื่นแล้วครับ ตอนนี้ได้น้ำฝน เราพามาดูสำรวจครับ ตกแรงขนาดไหน น้ำขังเลยครับ สังเกตดูนะครับ น้ำขังเลยครับ ของเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับ นี่น้ำขังนะครับเมื่อเช้าคาดว่าตอนเช้าน่าจะขังเยอะกว่านี้ครับ อันนี้ขนาด ซึมลงดินไปบ้างแล้ว ตรงนี้ไม่ค่อยงามนะครับ ดินลอกครับ แต่ถ้าปีที่แล้วนี่ต้นสูงกว่านี้เยอะครับ เกือบเคียงเอวแล้ว อายุพอๆกันเนี่ย อันนี้เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ครับนี่ นี่นาตรงนี้ครับนี่ ดูเลยครับนี่น้ำนี่ น้ำเต็มเลยครับ นาบิ่งนี่ ผมมันในนาจริงๆนะครับนี่ แต่ฝั่งนี้ก็ ขังอยู่ครับนี่เริ่ม ซึมออกหมดแล้วครับ ไม่ค่อยขังละฝั่งนี้ก็นาครับ ต้นต่ำๆครับ กำลังลงหัว ยอดกำลังเดินแล้วครับนี่ ก็ไม่ค่อย เอ็นนะครับ เห็น แปลงข้างๆกัน เขาอยู่ตรงข้ามถนนกันครับ แปลงนั่นมันเขาโตกว่านี้ครับ เป็นมันมันไร่ เห็นแต่ล่มแล้วครับต้นมันเจอพายุเมื่อคืน อืมสดชื่นนะครับนี่มันโดนฝน เดี๋ยวต่อจากนี้น่าจะโตอย่างก้าวกระโดดครับ นี่มาดูแล้วครับนี่น้ำหน้าน้ำในนานี่ นะปลูกมันไปครึ่งครึ่งบิ่งครับ อันนี้ไม่ใช่น้ำหยศครับ มีน้ำหยศฝั่งนี้ ดูน้ำครับ ขังรอยรถเกี่ยวเต็มนะครับ นี่อันนี้ผมปลูกไว้ครับ เพื่อจะเก็บเล็กผสมน้อยครับ ว่าจะเอาปุ๋ยมาใส่ยังคิดอยู่จะใส่หรือไม่ใส่ดี มีเวลาอีกสามเดือน แต่ก็ มาฉีดทางใบฝนก็ตกใส่ แต่มันนานี่ก็น่าจะโตอย่างก้าวกระโดดน่าจะโตได้อีกจังหน่อยครับโดนฝนจังๆละ ไรแดงเกือบลงครับ ก็ไม่ทราบว่าของเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับที่โดนพายุ ก็วันนี้กอล์ฟ ลูกชาวนาก็พามาสำรวจแปลงครับมาดูสักหน่อย นี่น้ำยศนะครับได้ต้นแค่นี้เองนี่ ดีแล้วครับที่ไม่โตมากถ้าโตมากกว่านี้ล่มแน่นอนครับเจอพายุเมื่อคืน ก็วันนี้ก็ รอบเย็นก็พามาดูแปลงนี้อัปเดตแค่นี้แหละครับว่า น้ำมันขังนะครับตกเมื่อคืนฝนแรงมาก แต่ก็โดนวันนี้ว่าจะมาอีกไม่มีครับวันนี้ มาวันเดียวแต่ก็เพียงพอแล้วครับ อยู่ได้เป็นเดือนครับ ก็ คนอยากไถสวนก็ไถไม่ได้แล้วครับตอนนี้ แฉะมากเลยครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ เป็นคลิปสั้นๆยังไงก็อย่าลืม ฝากกดติดตาม กดถูกใจและกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้ามีประโยชน์ แต่คงไม่มีประโยชน์อะไรเราคลิปนี้มาพูดคุยกันครับเข้ามาพูดคุยกัน ผมจะได้รู้ได้ว่าพื้นพื้นที่ของพี่น้องเป็นยังไง น้ำท่วมไหมมันยังอยู่ดีไหม คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ